สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ MONDEX จุดเริ่มต้นของความรู้ที่เปลี่ยนชีวิต ในโลกการลงทุนที่เอ่อดูเหมือนจะหมุนเร็วขึ้นทุกวันนะคะ เต็มไปด้วยข่าวสาร ความผันผวนต่างๆ แต่ก็ยังมีแนวคิดที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าใช้ได้ผลแบบว่าเหนือกาลเวลาจริง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวแล้วก็กลยุทธ์ของ Mario Gabelli ค่ะ นักลงทุนระดับตำนานเลยที่ประสบความสำเร็จต่อเนื่องมากกว่า สี่สิบ ปี โดยเราจะอิงจากข้อมูลที่เราได้รับมานะคะ เป้าหมายวันนี้ก็คือ อยากทำความเข้าใจว่า อะไรคือหัวใจของการลงทุนเน้นคุณค่า หรือว่า value investing ในแบบฉบับของเขา แล้วก็อะไรที่ทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่นค่ะ มาเริ่มที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ Gabelli นี่น่าสนใจมากตรงที่เขาไม่ได้มาจากครอบครัวใน Wall Street เลย แต่กลับมาสนใจการลงทุนเน้นคุณค่าแบบเบนจามินแกรแฮมกับเดวิดดอดตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ โน่นเลย
ใช่ครับ แต่ที่เอ่อน่าทึ่งกว่านั้นคือ Gabelli ไม่ได้แค่เดินตามนะครับ เขาสร้างแนวทางของตัวเองขึ้นมาเลย เรียกว่า private market value with a catalyst
Private market value with a catalyst.
ครับ คือเป็นการประเมินมูลค่าบริษัทนะครับ เหมือนกับว่าเราจะเข้าไปซื้อทั้งกิจการเลย ไม่ใช่แค่มองราคาหุ้นบนกระดานอย่างเดียว แล้วที่สำคัญมากๆ คือ ต้องหาตัวเร่งหรือ catalyst ที่จะมาปลดล็อกมูลค่าที่มันซ่อนอยู่นั้น ให้มันปรากฏออกมาได้ด้วยครับ
โห การคิดแบบนั้นมันมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ จากแค่ดูตัวเลขในตลาดหุ้น กลายเป็นการประเมินเหมือนเราจะซื้อทั้งบริษัทเลย อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เขาแตกต่างจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันคือการมองข้ามความผันผวนระยะสั้นไปเลย แล้วก็ต้องเป็นการหาตัวเร่งที่เอ่อค่อนข้างเฉพาะเจาะจงด้วยนะครับ ที่เราคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่นั่งรอไปเรื่อยๆ แบบไม่มีจุดหมาย ซึ่งแนวคิดนี้มันคมมากขนาดที่วอร์เรน บัฟเฟตเองก็ยังเคยชื่นชมเลยครับ
แล้ววิธีการทำงานเพื่อให้ได้มูลค่าที่ว่าเนี่ย เห็นว่าเขาทำแบบเข้มข้นมาก ลงรายละเอียดเหมือนตัวเองเป็นเจ้าของกิจการจริง ๆ เลยทั้งคุยกับผู้บริหาร เยี่ยมโรงงาน คุยกับซัพพลายเออร์ โห การลงไปคุยกับซัพพลายเออร์นี่ฟังดูต้องใช้เวลาเยอะมากเลยนะคะ มันต่างจากการแค่วิเคราะห์งบการเงินยังไงคะ ในแง่ของข้อมูลที่ได้มา
ต่างกันเยอะเลยครับ เพราะงบการเงินเนี่ยมันบอกเราว่าเกิดอะไรขึ้นในอดีตใช่ไหมครับ แต่การลงพื้นที่ไปคุยกับคนในวงจรธุรกิจจริง ๆ เนี่ย มันช่วยให้เราเห็นภาพอนาคตได้ชัดขึ้น เข้าใจความสัมพันธ์ ความท้าทายโอกาสต่างๆ ที่เอ่อตัวเลขอย่างเดียวอาจจะบอกเราไม่ได้ เหมือนที่Gabelli เคยพูดไว้นะครับว่า ถ้าคุณซื้อหุ้น คุณกำลังซื้อธุรกิจ คุณต้องเข้าใจมันให้ลึกเหมือนเป็นเจ้าของ มันคือการหาข้อมูลเชิงลึกจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ข้อมูลผิวเผินทั่วไป
โห เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเราได้insight จริง ๆ มาเลยนะคะ แล้วพอจะมีตัวอย่างไหมคะ ว่าแนวคิดแบบนี้มันนำไปสู่การลงทุนที่น่าสนใจยังไงบ้าง
มีครับ มีตัวอย่างที่ชัดเจนเลย คือในยุคที่คนกำลังเห่อหุ้น dot com มาก ๆ หรือช่วงหลัง ๆ ที่หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีใหญ่ ๆ อย่างที่เรียกกันว่า FANG กำลังฮิต ๆ กันเนี่ย Gabelli กลับไปให้ความสนใจบริษัทที่ตลาดอาจจะมองข้ามไป เช่น บริษัทสื่ออย่าง Chris Craft นะครับ ที่สุดท้ายก็ถูก News Corp ซื้อไป หรืออีกตัวอย่างก็ Lynn Broadcasting ที่ถูก McCaw Cellular ซื้อกิจการไปครับ
โอ้โห เหมือนกับว่ามองเห็นเพชรในตม ในขณะที่คนอื่นกำลังตื่นเต้นกับกระแสหลักอยู่ทำนองนั้นเลยไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ แต่มันไม่ใช่การเดาสุ่มนะครับ อันนี้คือการเดิมพันบนความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากๆ ในธุรกิจและอุตสาหกรรมนั้นๆ ว่ามันมีมูลค่าซ่อนอยู่จริง แล้วก็คาดการณ์ได้ว่าจะมีตัวเร่งมาปลดล็อกมูลค่าในไม่ช้า เป็นการลงทุนด้วยความรู้จริง ๆ ครับ ไม่ใช่ความหวังลมๆแล้งๆ
ซึ่งฟังดูก็ต้องอาศัยความอดทนน่าดูเลยนะคะ การรอคอยตัวเร่งที่ว่าเนี่ยคงเป็นส่วนที่ยากเหมือนกันโดยเฉพาะเวลาตลาดกำลังวิ่งไปทางอื่น
แน่นอนครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ Gabelli เน้นย้ำเรื่องความอดทนกับประสบการณ์มาก ๆ เขามองการลงทุนเป็นการถือครองธุรกิจระยะยาวจริง ๆ คำถามที่เขาจะถามเสมอคือ อะไรจะทำให้บริษัทนี้เติบโตได้ในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า ไม่ใช่แค่เอ่อหุ้นตัวนี้จะขึ้นเมื่อไหร่ ความอดทนที่จะรอให้มูลค่าที่แท้จริงมันปรากฏออกมาเนี่ยแหละครับ คือหัวใจสำคัญ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักลงทุนจำนวนมากในปัจจุบันอาจจะขาดไปนิดหนึ่ง
แล้วผลลัพธ์ที่ได้ล่ะคะ มันพิสูจน์แนวทางนี้ได้ชัดเจนแค่ไหน
ผลลัพธ์นี่ถือว่าจับต้องได้มากครับ บริษัทจัดการลงทุนของเขา GAMCO Investors เนี่ยมีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการตอนนี้ก็กว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์เข้าไปแล้ว แล้วปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นี่ครับ เขาได้รางวัลผู้จัดการกองทุนแห่งปีจาก Morningstar หลังจากทำผลตอบแทนเฉลี่ยได้สูงถึง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โอ้โห สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ แล้วถ้ามองภาพรวมระยะยาวจริง ๆ ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีของกองทุนเขาก็อยู่ที่ราวๆ สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมา ซึ่งถ้าเทียบกับผลตอบแทนของตลาดโดยรวมอย่างดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ทำได้ประมาณ เก้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเหนือกว่าอย่างชัดเจนมากๆ ตัวเลขพวกนี้มันยืนยันได้ดีครับว่าแนวทางที่เน้นคุณค่าแท้จริง บวกกับความอดทนเนี่ย มันให้ผลตอบแทนที่ดีเยี่ยมในระยะยาวได้จริง ๆ
งั้นบทเรียนสำคัญจากเรื่องราวของGabelliก็คือ การลงทุนที่ยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันไม่ได้มาจากการวิ่งตามกระแสเลยนะคะ แต่มาจากการทำความเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้งมากๆ จนเราสามารถมองเห็นโอกาสที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไป แล้วก็ต้องรอคอยอย่างอดทน ให้ตัวเร่งที่เหมาะสมมันทำงานของมันไป
ใช่เลยครับ แนวคิดของGabelliนี่เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีมาก ๆ เลยนะผมว่าไม่ใช่แค่เรื่องการลงทุนอย่างเดียว แต่มันยังปรับใช้ได้กับการตัดสินใจเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตเราด้วย ว่าการศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน การคิดวิเคราะห์หาเหตุผล แล้วก็ความอดทนรอจังหวะที่เหมาะสมเนี่ย มันสำคัญแค่ไหน
แน่คะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม MONDEX เพราะเสียงบางเสียงอาจเปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิตของคุณได้